บัสซี่
กะทิ
บัสซี่
ปัดที
บัสซี่
ปัด
บัสบัสบอกไปไหมบัส
ผัด บัดบัด
บัส
พัดพัด
บัสบัสบัสซี่
บัตรสี
เออ
บัตรสี
โม่แดก
ภูเก็ต
โม่โม่โม่
โบโบเด็กโบเด็ก
เออเออเออถูกสแตน
สแตน
ถูก
อ๋อกูเดา
และคน
เล็กเล็กโคนเล็ก
ถูก โหลกโหลกเนียง
โหลดโหลดรู้จัก
โหลกเนียง
รู้เรื่อง
ลูก
ลูดลูดลูด
ลูก ลูกเนียง
อะไรวะ
กูทำลูกเนียงปากคำว่าลูกปากแบนเหรอลูก ลูกเนียง โหลกเนียงโหลกเนียงโหลกโหลกโหลก
ลูก
เนียง
ลูกลูกเนียง
เออโตโต
ลูด ลูดว่ะ
หรอยเว่อร์